สวัสดีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ พบกับรายการใหม่ของทางช่องเรา นั่นก็คือรายการรถเพื่อนเรานำเสนอรถของสมาชิก วันนี้คันแรกที่เรานำมาเสนอนั่นก็คือรถไถฟอร์ด แปดสองหนึ่งศูนย์ จากคุณสรันสมุทรปราการนะครับ คันนี้มีทีเด็ดน่าสนใจอะไรเดี๋ยวเราไปชมสำหรับรถคันนี้หลักๆก็ใช้เป็นรถแห่นำหัวขบวนแห่ต่างๆนะ โดยได้ติดตั้งเครื่องเสียงชุดใหญ่บริเวณด้านท้ายรถสร้างความบันเทิงให้กับผู้ร่วมขบวน เราจะมาดูในส่วนสเปคเบื้องต้นของรถไถฟอร์ด แปดสองหนึ่งศูนย์ กันก่อนนะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด หก สูบนะครับ หกจุดหก ลิตร หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้านะครับ มีทั้งระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ แล้วก็ระบบขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับ คันนี้มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อคาน่าคาราโรนะครับ คันนี้น้ำหนักตัวเบื้องต้นอยู่ราวประมาณสัก สี่ ตันนะครับ ล้อหน้าเนี่ยก็จะมีขนาดตั้งแต่ ยี่สิบสี่ นิ้วถึง ยี่สิบแปด นิ้ว ส่วนล้อหลังก็จะนิยมใช้อยู่ที่ไซส์ สามสิบสี่ นิ้วถึง สามสิบแปด นิ้วนั่นเองนะครับ ระบบขับเคลื่อนนะครับ เกียร์เนี่ยเดินหน้า สิบหก เกียร์ ถอยหลัง แปด เกียร์ แต่ทีเด็ดนั่นก็คือคันนี้คุณเล็กได้ติดตั้งเทอร์โบคู่แบบอนุกรมเข้าไปนะครับ โดยเทอร์โบที่ใช้ก็เลือกเป็นของ แคท นะครับ ในราคา สามหกสอง ศูนย์แปดห้าสาม นะครับ เป็นเทอร์โบขนาดที่ค่อนข้างจะใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ติดตั้งกับทางหัวลากได้เลย หลังจากนั้นก็ทำการลดอุณหภูมิด้วยอินเตอร์คูลเลอร์ขนาดใหญ่บริเวณด้านหน้ารถนะครับ พร้อมกับเข้าไปในเครื่องยนต์ซึ่งทำการโอเวอร์ฮอลเปลี่ยนลูกปลอกแหวนใหม่รองรับแรงดัน boost พร้อมกับน้ำมันเชื้อเพลิงจากปั๊มที่ทำการปรับแต่งมาเป็นอย่างดี ทำให้เกิดพละกำลังที่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เหลือๆเลยสำหรับการเป็นรถแห่หรือว่าจะนำไปใช้ไถไร่ไถนากำลังก็เหลือๆ เดี๋ยวหาว่าลืมอาชีพเดิมก็ลงผานหลังไถนาโชว์กันให้เห็นจะๆถึงความทรงพลังของรถคันนี้สำหรับชุดเครื่องเสียงที่ติดตั้งด้านท้ายมาพร้อมกับลำโพงนับหลายสิบตัวพร้อมกับ Power Amp นะครับ สร้างพละกำลังขับกล่อมเสียงเพลงได้อย่างสนุกสนาน ควบคุมด้วยระบบดิจิตอลนะครับ สามารถควบคุมจากแท็บเล็ตได้เลย เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับรถเพื่อนเราคันแรก สามารถประยุกต์นำไปสร้างรายได้ได้ในหลากหลายรูปแบบนะครับ หากสมาชิกต้องการนำเสนอรถของตัวท่านเองก็สามารถส่งข้อมูลได้มาทางช่องของเราเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถใหม่รถเก่าไม่ต้องกลัวนะครับ ยิ่งรถที่เคยมีปัญหามาเยอะๆยิ่งดีนะครับ จะได้นำความรู้มาช่วยให้สมาชิกได้รู้ถึงปัญหาแล้วก็วิธีการแก้ไข หากมีข้อสงสัยอะไรนะครับ ก็สามารถสอบถามมาในคอมเมนต์ได้เหมือนเดิมได้เลยนะครับลูกพี่